RANRINGARDEN สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนก็จะพาทุกคนไปตัดดอกไม้กันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้จะตัดแค่หนึ่งชนิดนะคะทุกคนนั่นก็คือเดซี่ญี่ปุ่นค่ะ วันนี้มีออเดอร์จากลูกค้าเป็นเดซี่ญี่ปุ่นล้วนๆหลายกล่องเลยนะคะทุกคน วันนี้เจอผึ้งอีกแล้วค่ะกำลังกินน้ำหวานจากเกสรเดซี่นะคะ เดซี่ญี่ปุ่นนะคะทุกคนมีลักษณะเป็นดอกทรงกลมค่ะ แล้วก็มีกลีบล้อมรอบเป็นสีม่วงอ่อนเกือบขาวนะคะทุกคน แล้วก็มีเกสรด้านในสีเหลืองค่ะ เป็นไม้ทนแดดนะคะทุกคนสามารถปลูกในสภาพอากาศร้อนๆแบบบ้านเราได้สบายๆเลยค่ะ ที่ฝนกำลังตัดอยู่นะคะทุกคนฝนก็จะตัดเฉพาะดอกที่มีกลีบครบนะคะ ทุกคนดอกที่มีกลีบครบสมบูรณ์เท่านั้นที่ฝนจะตัดส่งให้ลูกค้านะคะ อันนี้ก็ตัดดอกที่มีกลีบครบไปก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมานั่งคัดอีกทีหนึ่งตอนเรียงนะคะ นี่คือวิธีการเรียงใส่กล่องค่ะนำทิชชู่รองก้นกล่องก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็ฉีดน้ำพรมค่ะทุกคน จากนั้นฝนก็จะเริ่มเรียงดอกเดซี่ไปทีละชั้นนะคะ เดซี่สามารถทับซ้อนกันได้นะคะ ทุกคนสูงสุดเลยก็ประมาณ 3 ชั้นค่ะ เพราะน้องนะคะมีลักษณะกลีบดอกเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงค่ะทุกคน แล้วก็ ทนการรับน้ำหนักทับกันได้หลายชั้นค่ะ แต่ว่าถ้าเกิน 4 ชั้นเนี่ยฝนไม่แนะนำแล้วนะคะ ฝนก็จะเรียงแบบนี้ไปจนเต็มกล่องนะคะ ทุกคนนี่คือกล่องที่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ